Garmin Edge แปดสองศูนย์ นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมาก็คือ อ่า เปิดเครื่องไม่ติดชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ก็ตรงนี้พอเชื่อมต่อ สายชาร์จนะครับ นี่นะฮะ นี้คือ Micro USB ชาร์จนะครับ ก็ ช็อตนะครับ เครื่องจะดับทันทีนะครับ นี่นะฮะ เสียบ เสียบแล้วอันนี้จะดับนะครับ นี่นะฮะ ช็อตนะครับ นี่นะฮะ อันนี้คือ ช็อตนะครับ ที่ชิประบบไฟนะครับ ก็ยังไม่ทราบได้ว่าลูกค้าไปชาร์จไฟมาเกิน ห้า โวลต์หรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ก็คือเปิดเครื่องไม่ติดนะครับ แล้วก็ชาร์จไฟไม่เข้านะครับ อันนี้สกรีนหน้าจอก็ลอกนะครับ นี่นะฮะ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับในการเปิดออกมานะครับ ก็เสื่อมอายุการใช้งานก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เดี๋ยวต้องทำการทดลองซ่อมนะครับ ส่วนเขี้ยวล็อก ตรงฝาหลังตรงนี้ก็แตกหักไปมาก่อนนะครับ ครึ่งหนึ่งของลูกค้านะครับ แล้วก็ ตรงมุม body ตรงนี้นะครับ ก็แตกมาเหมือนกันนะครับ ก็ ไม่สามารถกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน ร็อคลีไบค์ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เดี๋ยวทำการทดลองซ่อมนะครับ ว่าจะซ่อมได้ไหม ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน ร็อคลีไบค์ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ